สวัสดีครับพี่น้องพบพ้อกับเก้งอดิศักดิ์คือเก่านะครับมื้อนี้เราอยู่ที่หนองบัวลำภูนะครับแล้วงานแล้วครับมื้อนี้วันที่ สิบเจ็ด นะครับ รถบัสศิลปินออกช้าครับมื้อนี้เพราะว่ามาฮอดก่อนหมู่แล้วก็จอดอยู่ในสุดนะครับ ทีมเวทีทีมเครื่องเสียงแล้วก็ทีมฉากเพิ่นมาลงตันข้างนอกไว้นะครับทางออกก็เลยได้ออกช้ามื้อนี้ก็กำลังเตรียมตัวออกกันแล้วครับนะครับรถบัสออกไปแล้วนะครับรถอ่าฉากก็ออกไปแล้วนะครับน้องๆศิลปินก็ท่าขึ้นรถสำหรับบันเทิงศิลป์มีรถบัสทั้งเบิดสามคันครับพี่น้องเป็นรถอ่าแดนเซอร์สองคันนะครับแล้วก็รถศิลปินหนึ่งคันเป็นรถบัสแอร์นะครับทุกคันจะติดแอร์บ้านเคลื่อนที่ไปด้วยนะครับเพื่อที่จะไปฮอดงานแล้วก็ใช้งานนะครับเพื่อความสะดวกสบายความพักผ่อนเต็มที่ของสมาชิกของวงนะครับเป็นนโยบายของผู้บริหารเพิ่นดีดีครับพี่น้องเมื่อคืนนี้เพิ่นก็ได้ทิปให้นะครับให้กับอ่าผู้บริหารสองคนนะผู้ผู้จัดการภาคสนามแล้วก็ผู้กำกับบริการการแสดงครับขอบคุณขอบคุณนะครับหัวหน้าเพิ่นอบอุ่นแรงครับพี่น้องเป็นกันเองแล้วก็เอาใส่ใจครับใส่ใจลูกน้องเป็นพลังบวกให้กับทุกทุกคนครับพบพ้อกันเด้อครับพี่น้องมื้อแลงงานอยู่ชัยภูมิครับต่อกันเลยสี่งานนะครับพบพ้อกันครับ